สีต้องเป็นสีขาวกับสีดำนะไม่ได้ล็อกประตูบ้านด้วยทุกคนเฮ้ยไม่ใช่นี่มันเด็กทารก สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องNAMMON com อีกแล้วนะคะยูฮู
เย้ ยา
ยาฮู วันนี้นะคะเราก็มากับน้องนะคะ ทุกคนเราจะมา แปลงร่างเป็นอดัมตับเป็ดนะคะเราจะแปลงร่างเป็นอดัมตับเป็ด
เสียงรถตำรวจ
เพื่อไปปล้นบ้านคนอื่นไปเราเปลี่ยน
มาปล้น
ไปปล้น
มาเปลี่ยนกัน
เออ เปลี่ยนร่างก่อน มานี่ไปมาเดี๋ยวเราจะขาวตามใจสีสีขาวกับสีดำสีดำนี่คนเปลี่ยนเป็นสีดำ
ขอสีดำขอสีดำ
สีดำสีดำว่ามันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบสีสีอะไรเออไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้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 เดี๋ยวพี่จะเอาผมออกเดี๋ยวเขาเห็นแล้วคน เอาจะเอาเลยเดี๋ยวเขา
น้องหนูจะเปลี่ยนบ่อยไหม
ไม่ได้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 เรามีปัญหาคือตัวเราวันนี้เราจะเปลี่ยนได้แล้วเรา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 
ตั้งนะขอปรับตัว
ไม่ใช่คนไปไปเพื่อหน้าตัวนั้นนะเดี๋ยวเราไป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 
ไปกัน ไปกันไปกันเซิร์ฟบ้าน
ไป
เพื่อนก็ถึงแล้ว
โอเคพี่ขอเปลี่ยนตัวว่าพี่พอเลยใช่ไหมโอเคไม่ได้แล้วพี่จะเปลี่ยนตัวทุกคนขอเปลี่ยนนะเพราะว่าเออมันเกิดเขาเรียกว่าไอ้นี่เขาเรียกว่าเออตัวมันอ้วนไปไงเขาเรียกว่าผู้หญิงหน้าแบบไม่ดีเออเขาเป็นตัวแบบไปอ่ะเราไปเราไปเราไปเรา
เอาของ
ไป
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 ขอตัวของนี่
โอเคนะคะทุกคนแล้วก็น้องก็เข้ากลับมาใหม่แล้วนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปหาบ้านกันกล้องบ้านเลยกดกล้องบ้านไปเลย
search หาเลย
นี่นี่บ้านที่หลังที่สิบเอ็ดเลยบ้านหลังแรก
search หา
บ้านหลังที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดนี่เลยไปเลย
บ้านหลังนี้
มาไปบัวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าเขา
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้ล็อกประตูบ้านด้วยทุกคนไม่ได้ล็อกประตูบ้านด้วยทุกคนเฮ้ย รับอ่ะเฮ้ยเจ้าของบ้านเหรอเอาไม่ใช่นี่มันเด็กทารก เฮ้ยไปไหนเหลือด้วย
หา
อ๋อฮะฮะโอเคโอเคเดี๋ยวพี่เข้าห้องดีกว่า เฮ้ยหรือว่าบ้านหลังนี้ยังไม่มีตู้เซฟอ่ะ
ไม่ อุ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยไหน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 
นี่ไง
เฮ้ยระเบิดระเบิดเลยระเบิด
ระเบิดอยู่ไหน
ระเบิดเวลา อ้า เออเอาเลย กด
Oh my god! Wow!
ออกออกกดบ้านกดบ้านแล้วก็ออก วันที่สิบสอง
บ้านหลังนี้เหรอสิบสอง เออดีสิบหก ฝั่งตรงข้ามไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปหาบ้านที่บ้านที่สิบสองมันว่างไปบ้านหลังที่สิบหกเอ้ยสิบสี่ก็ได้สิบสี่ดีดีสิบสี่ เบบัวมาบ้านหลังที่สิบสี่ สิบสี่เกิดไปเลย พี่อยู่ตรงนี้ พี่อยู่หน้าบ้านเขาเดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวเอาวันนั้นมาด้วยสิ่งที่นอนอ่ะ
เขาล็อกประตูบ้านหรือเปล่าเดี๋ยวดูแป๊บไม่ได้ล็อกเข้า บุก
เสร็จโจร
เป็นคนไม่ล็อกประตูบ้านเองนะครับดูก่อนไม่มีเจ้าของบ้านพี่จำได้ตู้เซฟอยู่ไหน นั่นอยู่ไหนวะ นี่อยู่นี่ เดี๋ยวพี่เป็นคนระเบิดเดี๋ยวเราเป็นคนเอานะเดี๋ยวเราหยิบไป
หรือ ออกเร็วออก
ไปโอเค อ้าว อ๋อ
บ้านไหน
หลังที่สิบสี่อ่ะ อ๋อนี่สิบสามนี่นี่นี่ ไปบ้านหลังที่สิบหกต่อเลยเมื่อกี้พี่เห็นอยู่ไปทุกคนเลยนะไป
มีคนนะ
มีคนไม่เป็นไรอู้หูยืนอยู่หน้าบ้านเลยเหรอครับสวัสดีครับคุณพี่ เฮ้ยไม่ลงประตูบ้านแล้วรีบพุ่งเลยนะไอ้ไม่เลยนะแอบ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 ดูพี่แอบก่อน
กระโดด
เฮ้ยทุกคนแบตเราจะหมดอีกแล้วแบบบัวกดระเบิดเลยนะกดระเบิดเลย
กดตรงไหม อ่ะมันไม่ขึ้นอ่ะ
อ๋อตรงนั้นเหรอดูนะ
มันไม่ขึ้นอ่ะ หนูติดอ่ะ
อ้าวพี่มาแล้วพี่เสียว่าเราจะโดนแบนมากเลย ขึ้นขึ้น อ้าวพี่บัวช่วยด้วยพี่บัว
อ้า ออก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 บ้าน เฮ้ยเขาจะแบนเรา
แบนไม่ได้หรอกเพราะว่าเราอยู่ข้างนอกบ้านเขาอุ้ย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 อ้าวว้าว น่าเสียวใช่ไหมเลย นี่นี่
มันทะลุว่าเราเหยียบแล้วแต่มันทะลุว่า
เขาล็อกบ้านได้เลยอะใช่ไหม เออเรา
เฮ้ยกดที่นอนนะ
ไม่เอาถ้าเราไปด้านด้านหน้าบ้านเขาเขาก็จะรู้ตัวทันเดี๋ยวเราลองอ้อมหลังบ้านแบบบัวปะ ทางหลังบ้านเดี๋ยวเขากดแบนเราได้นะ เดี๋ยวพี่งั้นพี่จะไปทางหลังบ้านไอ้ทุกคนเดี๋ยวเขาบัก
แป๊บแป๊บ
โอเค ใครบักอะ
หลังบ้านไหน
พี่พี่จะ พี่จะเข้าทางหลังบ้านตรงนี้เดี๋ยวขึ้นจากข้างบน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้แบบบัวมาแบบโคตรน่ากลัว
นี่ไง อยู่ไหน อยู่ไหน
พี่จะพยายามกระโดดขึ้นตรงนี้
อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อ้าว อ้าว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางข้างบนนะคะทุกคนเพื่อแบบว่าจะปีนเข้าไปที่ชั้นสองเลยนะคะแล้วก็
เฮ้ยคน
แล้วก็นอนบนที่นอนฮะ
คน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  เพื่อนเพื่อนเพื่อนคนอ่ะคนคน เออนั่นไงนั่นไงเฮ้ยขอว้าก่อน
ทางไหน
โอเค
บ้านหลังที่เท่าไหร่ครับ
สิบแปด
สิบแปดเหรอโอเค มาทุกคนแล้วก็มาบุกบ้านหลังที่สิบแปดกันเลย
เฮ้ยบ้านใหม่เหรอ
น่าจะใช่นะทุกคนจะบอกอะไรให้ว่าบ้านเมื่อกี้เราเข้าไม่สำเร็จนะคะก็เลยต้องเปลี่ยนบ้านเลย
เฮ้ยบ้านเรา
มันล็อกที่เตียงนอนอยู่ไหนวะ
ที่นอนนี่อ่ะ
เตียงนอนก่อนเลย กดให้ติดเด้อ อะไรนอนก่อนเลยไม่ต้องเอาหัวมุมเตียงอะเข้าไป
ยังไง
ต้องเอาเฮ้ยมีธนูมาบ่อยด้วยเหรอแชทเพิ่งเห็นแชทเพิ่งเห็นเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำให้หน่อย ทำให้หน่อย
ระเบิด เอ้ยเอาลงไปเถอะ เอาไปไหมว่าอะไรนี่ไป ได้ไป
ทำไม่ได้ อืม
อ้าว ไม่เราเกิดเตียงเดียวเอาอย่างไร
ก็กดอย่างแล้วก็
โอ้ยเอามาเนี่ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนที่ดีกว่า
เนี่ยกดให้แล้ว
เอาไปแล้ว โอเค
มาตรงนี้ดีกว่า
เอาไม่ได้เอา
นี่ไงได้แล้ว
เข้ามาแล้วเหรอเฮ้ยอยู่ไหนฝั่งไหนอะ พี่บัวเข้าฝั่งไหนจ๊ะเอ่ออย่าเพิ่งลบเตียงนะให้พี่เข้าด้วย อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าเตียงตามไป เฮ้ยเห็นเจ้าของบ้านอ๋อไม่ใช่น่าจะเป็นเงานี่แหละ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปหาตู้เซฟกัน
เฮ้ยตรงนี้มีสีดำเยอะเกิน
ทุกคนคิดว่าในบ้านหลังนี้จะมีตู้เซฟไหมครับ
อุ้ยสีดำตรงนี้เราแอบได้
แบบแล้วโอ้ เฮ้ยตู้เซฟหรือเปล่าไม่ใช่โอเคทุกคนจะหาหน่อยมันอยู่ไหนอะ มีตู้บ้านทำไมตู้บ้านแล้วทำไมไม่มีเอ้ามันจะลงไปไงต่อมันไม่มีที่ลงแล้วเหรอ
นี่ไงมันเสาไง
เนี่ยเอา ตรงเสามันเหรอ
อุ้ยมีตรงนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ยมันคืออะไรทุกคนเป็นบ้านเราเหรอไม่คืออะไรกดได้แค่อ้าว
เอาเอาเอา
ทำไมเขาไม่ได้ไม่เป็นตู้เซฟได้เลยอะแบบบัว
มีมีมี ไม่มี
เฮ้ยพี่เตอ
ไหนไหนไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ตู้เซฟแล้วเจอที่รับอีกที่นึง
ไหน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 
เข้าไป เอาไม่ได้เข้าไปไม่ได้
อยากออกแล้ว มา ไปหาบ้านอื่นเถอะพี่
ไปไป ไปหากล้องบ้านใหม่ก็ได้ เฮ้ยเห็นข้างบนเห็นข้างบน บ้านหลังที่ยี่สิบสามครับไปเลย
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามทุกคนเราเจออีกบ้านหนึ่งแล้วนะคะ <gasps> เจ้าของบ้าน
ใช่เหรอ
มาแล้วว้าวเขาจะกดแบนฉันตอนนี้แน่เลยอ่ะ ใครวะ
อยากสร้างบ้านนะ
ใครวะ ทุกคนอยู่ๆเจ้าของบ้านเขาเหมือนจะเชิญเราเข้าไปในบ้านเลยอ่ะ
อ้ำอ้ำอ้ำเขาอึ้งแล้ว
เขาพิมพ์ว่า อึ้ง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 
อุ๊ย
ว้า
มีบ้านแบบนี้ด้วย
ว
หนูขอไปสร้างบ้านก่อนได้ไหม
ไปสร้างไปสร้างไปก่อนไป โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะเรา เราสามารถเอาตู้เซฟหรือถล่ม
ไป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 
หรือถล่มตู้เซฟได้แค่สองหลังเองนะคะทุกคนเสียดาย สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะนะคะ
ให้พี่ NAMMON ด้วยนะคะ
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะบ๊ายบาย